กินหมูสะดุ้งค่ะพี่น้อง กินหมูสะเดิดสะดุ้งนำกันเลยค่ะพี่น้อง ต้มจืด
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
บ่เมื่อยบ่หยัง เจ็บอยู่มานี่เลย
ไปเลย
ไปเมื่อน่ะ 7 มื้อ เสื้ออยู่ ไปขายโมง 7 มื้อ ไปเข้าห้องน้ำ ไปกินน้ำแม่เข้า
ไปไสอีกอ่ะ
มันคล้ายๆกับคือยาระบายเนาะ
ยาระบาย แต่ว่าบ่ดีเด้ แนะนำให้หยุด เอาตัวใหม่ เอาอีเวนต์นะ อีเวนต์คนที่สาม
ไปหาเนี่ยมาลด เจ้าขึ้นมาเรื่อยๆเลย
เขาสิบอก
ข้าวเที่ยงเลย
ได้กินแต่ข้าวเที่ยง
จังได๋ก็บ่ลดให้ได้อ้วนเลย
เจ็บแต่ฝาตีนอย่างเดียว
หมูก็จะได้ประจำหมูนี่
ถ้าเป็นเบาหวานมันก็จะลงอยู่ดอก เป็นเบาหวาน
อิ่มเลยเนาะว่า
ยัง
ยังอีกคือบ่ได้ไปตรวจหรือว่าดอก
มันเป็นจ่อยแล้ว
พอแล้วเด้ค่ะ อ้วนคือกัน นี่เน่งอะนะ
มันกินอันนั้นหลาย
แดงนี่
มันกินอันทุเรียนหลาย มันว่าเดือนหนึ่งกินทุเรียน มันสั่งทุเรียนมากินเดือนหนึ่งมันว่า มันกินแต่ทุเรียน เฉพาะทุเรียน
300
บ่ได้น้อย
เออ แรกน่ะเดือนเดียว
ประมาณมัน เสือน้ำตาลหลาย
บ่แม่นยามมันแก่ก็ได้กินให้มาทุเรียนเนาะ บ่แม่นยามมันแก่ก็ยังสั่งมากินได้กินเนาะ ที่ว่าแพงๆ หั้นนะ
บ่ได้ละ น้ำตาลสะสมบ่
เป็นเบาหวานนี่แหละ
แซ่บบ่ได้แซ่บน้ำตาลมันก็กินบ่ได้ บ่ได้เด้ มันอ่อนในเด้ ลูกทุเรียนนะ มันเป็นแนวดีเด้
หลายเห็นไหมทุเรียน
ข้าวไปให้ป้อง ต้องเฮ็ด